ถ้าไม่ทักรักไม่เกิดเนี่ย
ถ้าไม่ทักรักไม่เกิดถูก
โอ้ยน้องน่ารักจัง
เอ็นดูมากเมื่อกี้
ขอทิชชู่นะคะขอทิชชู่
support นะ
น่าชอบ
ยิ่งว่าก็ยิ่งอยู่ป่ะแบบไม่ให้ชอบไม่ให้ยุ่งได้เดี๋ยวจัดให้เอาเลยมาบอกเลยกูรักมึงว่ะกูชอบมึงว่ะเฮ้ย
อินหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับป่านค่ะ
ป๊อปค่ะ
ดีมค่ะกับพวกเราสามคนในรายการมโน
มโน แจม
แจ่ม
อุ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเราต้องสวัสดีปีใหม่จ้า
อะไร เอ๊ สวัสดีปีใหม่แล้วก็ Happy New Year 2022 กับเพื่อนๆนักอ่านนักดูนักชมใดๆก็ตามแต่ของทางมโนแจ่มด้วยนะคะ
นะจ๊ะ
หวังว่าเริ่ม
ปี 2022 จะเป็นปีที่ดีของทุกคน
ถูกต้องใช่แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 11 ใช่ไหมแล้วก็เป็น EP แรกของการเริ่มปี 2022
สุดยอด ของปีสอง
อุ้ยจริงๆแบบชื่อ EP มันดูเท่ดีนะแบบ11แล้วเราก็เริ่มเป็นคลิปแรกของปีในปี
ถูกต้อง ถูก
เลิศ
22 อะไร
ต้องจ้า
แกเชื่อมโยงเต็ม
ยังไง
แย่มาก
เลิศ
เดี๋ยวยังไงก็ตามแต่เนี่ยทางมโนแจ่มเองก็จะยังขนเอาความอินความฟินความจิ้นมาฝากเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอน
ความจริง
มาเริ่มกันที่คลิปแรกของปี EP ที่ 11 ขอบอกว่าก็ยังมีความพิเศษมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยจ้ะเพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมา reaction และมาดู Official Pilot กับเรื่องบทกวีของปีแส
บทกวีของปีแสง
งเย่
ซึ่งเรื่องนี้เขียนโดยคุณ JittiRain นั่นเอง
JittiRain นั่นเองจ้า
ยังต้องบอกว่าบทกวีของปีแสงเราก็น่าจะเห็นจากตัว line up ของ GMMTV 2022 แล้วเนอะว่าแบบมันอยู่ในหนึ่งเรื่องที่แบบเป็นซีรีส์วายของปี
อืม ใช่
2022 ของทางแก
ก็คือ
ถูกต้องจ้ะ
รมมี่
ทวิตแตกแตนเลยตอนนั้น
จริงจ้า
ใช่ตอนนั้นก็ตื่นเต้นเหมือนกันแบบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคู่นี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ขออุบไว้ก่อนจ้ะ
อืม
เดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แต่ว่าก่อนอื่นอ่ะเราอยากรู้ว่าเรื่องบทกวีของปีแสงเนี่ยเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
โอเคหน้าที่สำคัญนะ
ขอส่งหน้าที่นี้ให้คุณ
รับบทนางเล่าเรื่องค่ะ
ปลอดนะคะ
ก็อย่างชื่อเรื่องนะคือตัวบทกวีอาจจะเป็นน้องนางเอกของเราแล้วตัวปีแสงจะเป็นพระเอกใช่ไหมทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมหาลัยคือในเรื่องอ่ะเขาจะเล่าสลับไปมาของไทม์ไลน์เนาะตอนปัจจุบันของเขาคือจนช่วงที่เขาแบบเรียนจบแล้วแล้วทำงานแล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าบทกวีอ่ะคือตอนสมัยเรียนเขาเคยมีแบบเพื่อนคนนึงที่เป็นผู้หญิงคนนึงที่แบบตัวเองชอบเขาชื่อแพรไหมอะไรเงี้ยแต่คือตอนนั้นอ่ะบทกวีก็เหมือนกับ
อ่าฮะ อ่า
ไม่กล้าที่จะแบบ
ใช่ไม่กล้าแบบเข้าไปทักหรือแบบไม่กล้า
เออ
เนี่ย
เริ่มอ่ะเหมือนที่
คือ friend zone อะ
เหมือน
เธอเหมือนที่คุณดีมเคยบอกว่าอะไรนะ
เนาะ
ใช่ถ้าไม่ทักรักไม่เกิดถูกเพราะงั้นก็เลยแบบมันไม่เกิดไงพอมันไม่เกิดเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอ
คะถ้าไม่ทักรักไม่เกิดเนี่ย ได้เลยนะ
ก็จะรู้สึกเสียดายนะ
บทกวีก็เลยแบบ เหมือนกับพอตอนหลังอ่ะก็เลยแบบ ไม่กล้าไม่กล้าสุดท้ายก็เลยพลาดโอกาสตรงนั้นไปจนสุดท้ายแล้วก็คือเหมือนกับได้เป็นการเชิญไปงาน
ใช่
อุ้ย
งานแต่ง
ไม่ใช่งานปีใหม่งานแต่ง
งานปีใหม่
<laughs> ใช่
งานชื่องานปีใหม่เหรอ
ไม่ได้นะคะ
ก็ชนิดปีใหม่
โอ้
อืม
<laughs> เป็นการ
ย
โอเค
เชิญงานแต่งของตัวแบบแพรไหมแล้วเขาเจ้าบ่าว
แพ้ไหม
อืม
เขาดันเป็นปีแสงทีนี้บทใช่บทกวีก็แบบเอ้า
เอาเฮ้ย
คือเหม็นมาตั้งเหม็น
อีหยังวะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเหมือนเขาไม่ถูกกันตั้งแต่
คือเหม็นไงใช่
ตอนเรียนใช่ไหมบทกวีกับปีแสง
ใช่ใช่ทีเนี้ยเหมือนกับแต่คือนางก็แบบอ้าวโอเคด้วยความที่แบบไปก็ไปหรืออะไรก็ได้ใช่ไหมทีนี้นางก็ระหว่างที่นางไปร่วมงานนู่นนั่นนี่นางก็ดันไปเจอกับ คุณลุงคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวละครลับ <laughs> ที่เหมือนกับใช่ใช่คือเขา
ตัวละครลับค่ะฉันอยากเป็นคนนี้ว่ะ
เป็นผู้กุมความลับทุก
หมายถึง
ใช่
อย่างจ้ะ
ฉันอยากจะเป็นแบบ
อ๋อเสกเวทมนต์ได้สาวสาวเวท
ใช่
<laughs> คือตัวละครลับของเราเขาก็เลยเหมือนกับให้ item หนึ่งมาที่เขาจะเป็นเหมือนแบบลูกแก้ว
ลูกแก้วดนตรีใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าลูกแก้วอันเนี้ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถทำให้ตัวนายเอกของเราอะแบบบทกวีสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคือเรื่องเนี้ยคือเอานิยายเรื่องเนี้ยคือเป็นเรื่องแบบแฟนตาซีย้อนเวลาอย่างนี้หรอ
ใช่คือเขาจะแบบย้อนไปย้อนมาเล่าสลับแบบคือตัวนายเอกของเราเขาจะแบบย้อนหลายรอบมากเพราะเขาจะ
อู้
อ๋
เหมือนกับย้อนไปเสร็จเขาก็ยัง
โอ
อ
ไม่พอใจ้กับผลลัพธ์นั้นแล้วก็ย้อนไปใหม่คือเหมือนพยายามจะกลับไปแก้ไขทุกอย่างให้ตรงตาม
แล้วย้อนมาแก้ไขอีก
ให้ตรงแบบ
พล็อตที่เขาอยากได้เลยที่สุดอะไรเงี้ย
ให้ตรงใจตัวเองมากที่สุดอย่าง
ใช่
ใช่แต่ดันกลายเป็นว่าแบบคือเขาตั้งใจจะย้อนกลับไปเพื่อจะไปแก้ไขแบบเอออยากจะ
เงี้ยเหรออุ้ย
อยากจะคู่กับแพรไหมอ่ะ
ไปเริ่ มต้นกับแพรใหม่แต่ดันกลายเป็นว่าพอย้อนกลับไปมันไม่ได้เจอแค่แพรใหม่ไงมันก็ต้องเจอปีแสงด้วย
มันก็ยังใช่
อื
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นแบบอ่ะคราวนี้ย้อนกลับไปเจอทั้งแพรใหม่ทั้งปีแสงแล้วสุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือ
มอืมอืมอืม
เขาจะแก้ไขสิ่งที่เขาอยาก
เรื่องวุ่นๆตรงนี้จะเป็นยังไงใช่
ทำได้ไหม
และสุดท้ายคือบทกวีจะย้อนเวลาไปถึงจุดไหนอะไรเงี้ยแบบย้อนกี่รอบคือตอนที่อ่านคือแบบโอ้
อืม ย้อนแล้วย้อนอีก
ย้อนแล้วย้อนอีกจริงแต่ว่าแบบด้วยความที่มันจะมีความ mood and tone ของสลับไทม์ไลน์อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นจุดที่แบบหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันใหม่กับความเป็นพล็อตอย่างนี้ในการเป็นซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ย
อืม เออเนาะเหมือนเรายังไม่เคยเห็นยังไม่เคยดูซีรีส์วายที่มันรู้สึกว่ามันย้อนเวลากลับไปซึ่ง
เรียกว่า น่าสนใจมาก
มันก็ยังไม่ใช่แบบอดีตแบบอดีตแบบ
ใช่
อดีตจ๋าเลยอะไร
ใช
เป็นแค่ช่วงสมัยมหาลัย
เงี้ยมันเหมือน่เป็นแค่ช่ว งเวลาหนึ่งเนาะ
แบบ 4-5 ปีก่อนหน้านั้นหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเลขตัวเดียวของจำนวนเลขปี
เออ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  เออเออน่าสนใจน่าติดตาม
ใช่
แล้วถ้าใครนะคะเพื่อนๆอ่านคนไหนถ้าใครอยากรู้ว่าบทสรุปของบทกวีเนี่ยเขาจะสามารถย้อนเวลาเพื่อกลับไปแก้ไขในสิ่งที่เขาต้องการได้หรือไม่นั้น สามารถไปติดตามได้ในเล่มรูปเล่มแบบนี้นะคะหรือว่าใครที่ไม่สนใจสะดวกพกหนังสือไปพกหนังสือมาก็สามารถไปซื้อ E-book กันได้นะจ๊ะเพื่อแบบลองไปอ่านดูก่อนเพื่อแบบรอระหว่างที่ซีรีส์จะ on air ไหนๆเราก็
จบแล้วเลยกับเรื่องย่อ
พูดคุยเรื่องย่อกันไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู pilot กันดีกว่าจ้าไปดูกันเลย
ไปจะหญิง
เฮ้ย มีอะไร
ใจเย็น
นี่เขาคุยกับใคร
มันแฟนตาซีนิดนึงนะ
มันจะเพื่อนจะคนนะ
แต่กูเจอของบางอย่าง
แต่ไม่น่าคุยคนเดียว
เราไม่ใช่พูดคนเดียว
อุ๊ยคิดน่ารักจัง
น้องคริส
เอาเลยเหรอ
น่ารักจัง
ถ้าลูกแก้วอันนี้ช่วยมึงย้อนเวลาได้จริง มึงอยากทำอะไร กูอยาก กลับไปรู้จักเธอคนนั้น ก่อนจะสายไป
ไปค่ะได้การ์ดงานแต่งไปเลยจ้า
หวานมากจากการงานแต่ง
แพรใหม่แอนปีแสง เนี่ยมันน่าสนใจนะแบบ
เออมัน flashback
ซีรีส์แบบแอบแฟนตาซีหน่อยๆอ่ะ
เออ เหมือนเรายังไม่เคยเจอซีรีส์วายที่เป็นแบบ
เลือกแพรใหม่เขาก็สวยจริงๆจ้ะทุกคน
อย่างเงี้ย
ใดๆคือคิดตัวเล็กมาก
จริง
ที่น่ารักจัง
ตัวแค่นี้
หน่องเป็นหน่องคริส
อู้ เอาเลยเบอร์
เอิ่มก็จะโบ๊ะบะกันนี้
ถ้ากูแก้ไขเหตุการณ์ในวันนั้นได้ ปัจจุบันกูอาจสมหวัง
อ๋อ เอาอีก
อุ๊ย
ก็คือค่อยๆแก้ไปทีละ
สวัสดีแพรไหม
step ปะ
อืม
อุ้ยน่ารักจัง
แต่กูว่าต่อให้ย้อนเวลากลับไป คนที่ไม่ใช่
เพื่อนนี่ก็คือขาขัดอยู่นะคะ
ยังไงมันก็ไม่ได้เขาหรอก
ขัดตลอด
แต่เพื่อนอย่างนี้ก็ดีนะช่วยดึงกลับมาในโลกของ
เขาเรียกว่าเรื่องจริงอยู่
ดึง
ความจริง
สาว
สติดึงสติ
อืม โอ้อันนั้นหายวันที่มาคนแต่งงาน
อ๋อ
เช้าเหรอ
อ่ะ
เอ้า
คุณพี่
อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาเฮ้ย
ปีแสง เออ กูเอง ทำไม มึงคิดว่ากูเป็นใครเหรอ
ก็คือถ้าเป็นกวีนี่งงอยู่นะ
<laughs> จริง
มันเกิดขึ้นได้ไงวะ ก็มึงเหงา
ฉันก็อยากรู้
บอกให้กูมาหา ไม่จริงอ่ะ
อุ้ย
โอ้โหแบบ
น้องคิดเหลือตัวแค่นี้
คงคิดตัวแค่นี้อ่ะ
สองคนมีอะไรกัน
โอ้ยน้องน่ารักจัง
อืม
อื้อหือเอ็นดูมากเมื่อกี้
คุณไม้พี่ไม่มีเหงื่อ
กูไม่ยอมให้มันเป็นแบบนี้หรอก
โอ้ จริง
นั่นแค่ไหมหรือ
Yes
ไหวฉากนี้หล่อมาก
จริงพี่ปีแสงคะ
ชื่อปีแสง อะไรได้กับแพร เฮ้ย
เอ้า
อย่ามายุ่งกับกู
เอา
เพราะกูก็ไม่อยากยุ่งกับมึง
น่ารักเฉย
แล้วกูยุ่งกับมึงตอนไหน กูเพิ่งรู้จักมึงเนี่ย เอาเป็นว่ามึงอย่ามาชอบกูแค่นั้นแหละ
โอ๊ย ได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้แหละ
เอ้ยเขาก็ตามติดชีวิตกันอยู่เด้อ
แต่ใดคือคิดก็ยังคงตัวแค่นี้
อืม
น้องคริส
บอกแล้ว อย่ามายุ่งกับกูอะ
เฮ้ย
นึกได้ กูยุ่งกับก่อน
โอ้ย
ก็คือยิ่งบอกว่าอย่ามายุ่งก็คือปีแสงก็คือ
เหมือนยิ่งว่าก็ยิ่งอยู่ไงแบบห้ามดีนัก
ปีแสงก็คือเอาเลย
กูชอบมึง
เอ้า
โอ้
เขารู้เก่งเนาะ เธอเป็นอะไรต้องชักกระตุก
ผิดฝาผิดตู้
เออเธอ
ผิดฝา
ใช่
ระหว่างเราเป็นแบบนี้ได้ไงวะ
ผิดฝา
เธอ
กูก็ไม่รู้
ช่วง
ที่แน่ๆเราสองคนก็ต้องสุขด้วยกันดีไม่ใช่เหรอ
<laughs> สำนวนไทยวันละคำ
เฮ้ย
เมื่อกี้น้องคิดน่ารักมากเลย
แต่กูว่า
โมเมนต์
เออแต่เขาก็ดูแบบ
แบบนี้มันไม่ถูกต้อง
happy ไม่น้องคิดหรอกอ่ะ
ขอโทษนะ
แสงสวยมากเมื่อกี้
แต่เวลาเปลี่ยน เราก็เปลี่ยน
อ้าว อ้าว
คือยังไงอ่ะ
เพราะเวลา เดี๋ยวก็ใคร แต่แพรไหมคือคนที่กูชอบ
อ้าว
ไม่ใช่มึง มึงเข้าใจไหมกูจะแก้ไขทุก
อ้าว
โอ้
อย่างให้
เธออาบไปกันมาสี่
ย
จนกว่ามึงจะถูก
รอบแล้ว
ใช่ไหม
เธอ
เอ้า
ใช่ไหม
เธอ
ปีแสง
เธอจะตามใจตัวเองอย่างเดียว
กูเอง เราชอบเธอกูชื่อปีแสง
ไม่ได้
อย่ามายุ่งกับกูกูว่าไม่ควรหรอก
คือยังไงอ่ะ
ก็คือจะแก้ไขจนกว่าจะตรงใจตัวเองจริงๆอ่ะ
แพรไหมคือคนที่กูชอบ เป็นเพราะมึง เป็นเพราะมึง
จนแบบ
โอ้ย
โอ้ยแต่คนอื่นมันจะเจ็บปวดนะ
การที่เราสองคนรักกัน เมียไม่ถูกต้องเหรอวะ
หึ
สีสวยมากเลยอ่ะ
จริง ภาพดีนะ
เออย้อมสีดีมากซาวดี
ไม่เป็นไร ขอทิชชู่นะคะขอทิชชู่
support นะ
เนี่ยชอบสีตรงเนี้ย ชอบไทโปด้วย
ชอบโลโก้ที่ชื่อเรื่องมาก
อืม
เลิศ
โอ้ย จบไปแล้วนะคะกับ Official Pilot ของเรื่องบทกวีของปีแสง You Are My Favorite นำแสดงโดยน้องไมค์ ชินรัฐและก็น้องคริส พีรวัสนั่นเอง
คือในฉากเมื่อกี้ตอนที่คุณปีแสงเอ้ยคุณบทกวีหันมาแล้วแบบปีแสงตอนนั้นในใจนี่ไม่ใช่ปีแสงนะไหม
ไม่หล่อ
เดี๋ยวไม่ทุกคนอาจจะแบบเอ๊ะนี่ไมค์จริงเหรออ่ะทุกคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเพราะปกติไมค์แบบไว้หนวดอะไรอย่างงี้แต่เฮ้ยมาเรื่องนี้แบบ
อันก็หล่ออีกไงหล่อสะอาด
พี่ปีแสงเขากรี๊ดและใดๆคือน้องคริสน่ารักมากค่ะม็อบแมปมากแบบกรี๊ด
ตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้ตั้งแต่ต้น
แล้วบทเป็นมัมหมี
ใช่เราเป็นโพแม่รับบทมัมหมี่น้องคริสนะคะเฮ้ย
แต่ในเรื่องดูแล้วรู้เลยว่าคุณปีแสงคือเอ็นดูเขามากอะแบบสายตาหรือแบบอะไรก็แล้วแต่
ใช่ ไม่แล้วฉันตกใจตอนที่บอกว่าอะไรนะที่ในห้องอะตรงโต๊ะเลคเชอร์แล้วบอกว่าเราชอบกูชอบมึงแบบ
กูชอบมึง แต่ฉันชอบความแบบเอาเลย
อะไรหรอ เฮ้ยเอาเลยเอาอย่างนี้เลยนะ
ยิ่งห้ามว่าแบบอย่ามาเข้าใกล้นะคุณปีแสงก็คือ
แล้วใช่
ลุกเลยเต็มที่
แล้วบทกวีคือกลายเป็นแบบว่าเหมือนตัวเองก็แบบไปเผยไตกับเขาว่าแบบห้ามมาจีบฉันห้ามมาชอบฉันนะเอ้าเฮ้ย
จริงเขายังแบบ
เขาก็ยิ่งสนใจปะ
เออ
เหมือนแบบอารมณ์เป็นแบบยิ่งว่างก็ยิ่งอยู่ป่ะแบบไม่ให้ชอบไม่ให้ยุ่งได้เดี๋ยวจัดให้เอาเลยมาบอกเลยกูรักมึงว่ะกูชอบมึงว่ะเฮ้ย
อัน
ไป
อินหนึ่ง
จริง
ไม่แต่ฉันน่ะชอบประโยคที่บอกว่าอะไรนะที่เหมือนแบบว่าแต่สุดท้ายคือเหมือนแบบเราก็รักกันไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยตอนท้ายๆตอน
เบอร์นี้เลย
อ๋อที่บอกว่าแค่เรารักกันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดความจริงอะนะ
ที่จะปิดจบแล้วอ่ะ ใช่แค่เรารักกันก็พอแล้วไม่ใช่หรออะไรเงี้ยแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรมันต้องมีโมเมนต์เศร้าแน่เลยเธอเรื่องมัน
มันก็มีคอนฟ lict ที่แบบทุกคนก็ต้อง ไปรอ
นี่ว่าตรง
เศร้า
ดูอะนะ
นั้นน่ะเป็นคอนฟ lict ใหญ่ที่แบบย้อนไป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 แล้วประเด็นคือแบบพอย้อนไปคนนึงมันไม่ได้กระทบแค่
ใช่ ใช่
คนเดียวไงมันกระทบทุกคนที่
มันเหมือนมันเป็นวงกว้างอ่ะ
คือต่อให้ปี
ใช่
กวีจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่มันก็ยังมีที่แบบคนอื่นก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ
เหมือนแบบอ่ะทั้งในตัวของแพรไหมเองหรือว่าใน
แพ้ไหม
อืม
ตัวของปีแสงเองหรือแม้ในตัวของ
บทกวีเอง
บทกวีเองซึ่งเราก็รู้สึกว่าในทุกๆครั้งที่กลับไปแก้ไขอ่ะ
มันก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอด
มันจะต้องมี เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไปทุกๆครั้งทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่าติดตามนะอยากรู้ว่าแบบในแต่ละครั้งในแต่ละรอบอย่างเงี้ยมันแบบมันจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราก็คิดว่าในทุกๆครั้งที่บทกวีอ่ะกลับไปแก้ไขอ่ะบทกวีก็
พี่สาวเขาอิน
เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ น่าจะได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้แหละคิดว่านะมันดูน่าสนใจไงเธอ
สุดยอดใครสุดยอดพี่ป่านสุดยอดทุกคน
เฮ้ยเรา
เขาอิน
คนก็อิน
เขาอินม
มาก
ไงอยากดู
าก
จริงจริง
อยากดูอยากดู
ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆดูแล้วอินเหมือนพี่ป่านก็สามารถคอมเมน
ไม่แต่อีกจุด
เดี๋ยว
ต์มาได้นะคะ
เราเชื่อว่าพวกเธอก็อิน
เออแบบว่ามาอวดความอินกันดีกว่าว่าทุกคนอินในระดับไหนกันนะคะอันนี้พี่
ใช่
ทำไมมีฉันคนเดียวเลยอ่ะ
ป่านคือให้เป็นคะแนน 100มาเลย
ใช่
ไม่ก็ดูจากแค่ไพลอตไงแล้วก็เลยแบบเอ้ย ต้องไปติดตามมาแหละ
น่าติดตามาก
ไม่แต่จุดที่รู้สึกว่าท้าทายคือ character ของตัวละครนะหมายถึงว่าท้าทายกับตัวคิดแล้วก็ตัวไมค์มากเพราะอย่างที่บอกว่าพอมันจริงๆตัว
ๆ
เขาเป็น
แพรใหม่ด้วยเหมือนกัน
และอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วด้วย
คือเหมือน
ถูกไหม
มันก็ใช่ตรงจุดนั้นแต่ที่ mention ถึง character คือเพราะว่ามันย้อนหลายรอบทำให้ character ของโดยเฉพาะปีแสง character ต้องเปลี่ยนทุกรอบอยู่แล้วที่ย้อนไปอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเหมือนเล่นเป็นบทหนึ่งแต่ว่าต้องมีหลายคนข้างในอ่ะ
เหมือนเป็นไบโพล่าไง
คือเหมือนแบบย้อน <laughs> ไม่ใช่เหมือนแบบย้อนรอบนี้เป็นปีแสงเวอร์นี้ย้อนอีกรอบนึงก็ต้องเริ่มเป็นปีแสงอีกคนนึงที่แบบเพิ่งมารู้จักหรืออะไรเงี้ยใช่มันก็เลยเป็นจุดที่แบบโอ้
มันต้องแล้วแต่สถานการณ์อีกอะเนาะใช่ไหม เราว่าค่อนข้างท้าทายกับทุกคนเลยเนาะ
ใช่ใช
น่าจะเป็น่แบบ คิดว่าแฟนๆทั้งคนที่เป็นแฟนคลับน้องๆหรือว่าเป็นทางนักอ่านน่าจะได้เห็นแบบผลงานหรือเห็นการแสดงอะไรใหม่ๆจากนักแสดงทั้ง3คนแล้วก็คนอื่นๆด้วยเนาะ
อืม
ดูเป็นอะไรที่แบบท้าทายแล้วก็ค่อนข้างยากพอสมควรแหละเราว่า
ใช่แต่อย่างที่บอกว่าปี22เนอะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นช่วงไหนของปี 2022 เพราะงั้นถ้าใครที่แบบดูต้นๆแล้วแบบเอ้ยพล็อตดูน่าสนใจหรือว่าอยากจะแบบลองดูก่อนนะแบบทำการบ้านก่อนล่วงหน้าเพื่อให้แบบ
อืม ใช่
ทำยังไงดีคะ
ดูซีรีส์ได้แบบสนุกขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ทุกคนก็สามารถไปช็อปหนังสือได้นะคะทาง super.jamsai.com แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศรวมถึงยังมีเวอร์ชัน E-book อีกด้วยนะจ๊ะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยจ้า
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้นะทุกคนไปเก็บความฟินหรือไปเก็บรายละเอียดกันไปก่อนได้เลยเนี่ยดูดิมีหลายช่องทางให้เลือกซื้อเลือกเก็บเรียกได้ว่า
ก็ แล้วยิ่งเป็นนักเขียนคนแบบ
ครบครัน ถูกต้องเป็นนักเขียนคนดังด้วยใช่แล้วต้องจ้ะอ่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะทางมโนแจ่มต้องขอขอบคุณคลิป
การันตีฝีมือเนาะ JittiRain
Official Pilot จาก GMMTV ด้วยนะคะ
ดี
สำหรับครั้งหน้าเนี่ยพวกเราอ่ะจะพาทุกคนนะคะไปหวีดไปจิ้นไปฟินไปอินกับอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
กดแชร์กดกระดิ่ง
ถูกต้องจะได้ไม่พลาด
กระดิ่งไม่ได้ดังตึ้งตึ้ง
เรื่องราวดีๆ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆหรือว่ากิจกรรมพิเศษพิเศษโดนใจแบบนี้กันอีกนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ
บ๊ายบาย
บายบี